อะไรเนี่ย
โอ้โห วันนี้วันเกิดใครคะ
วันเกิดเฟรม
วันเกิดเฟรมเหรอคะ
อ่ะอันนี้ให้คุณพ่อสิคะ
อ่า วันนี้ร้อง Happy Birthday ยังคะ
ล้างแล้วค่ะ
ว้าไม่รอพ่อเลย พี่เลงติดลูกค้าอยู่เลยน่ะ หรือเปล่า อู้มีเค้กให้พ่อด้วยเหรอ
เป็นไรรอตั้งนานรอก่อนเลยอ่ะ
จ๊ะเอ๋เลย
อ่ะ อันนี้ใส่ช้อนนะคะ
นะ
เดี๋ยวไปฝากพี่เลด้วยนะ
นี่คุณแม่แล้วแล้วกราบคุณแม่ยังคะ
ยังค่ะ
อ่าอย่าลืมนะคะ วันเกิดแล้วต้องเป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ
ลืมไหมคะ
เอาน้ำหนูมาให้หน่อย
แล้ว แล้วจะกราบแม่ตอนไหนคะ
เออทานให้ของพ่อสิ
เหรออ่ะมานี่ให้พ่อนะคะ อ้าว
มา
เดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อไปแบ่งพี่เลด้วย
อ่ะ อันนี้ให้พี่เล
เดี๋ยวพี่เลตามมาเดี๋ยวพี่เลตามมานะคะอ้าวกราบคุณกราบแม่นะคะ
อ่ะทำไงสวัสดีค่ะกราบแม่ใช่ไหม อ่าเป็นเด็กดีนะโตเร็วๆนะคะลูก
โอ้โหเดี๋ยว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 มองไม่เห็นว่ะ
อืมโตเร็วนะ
เออเหอ
อืมเป็นเด็กดี
สัญญาว่าไง สัญญาว่าไง
จะเป็นเด็กดี
สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีเหรอคะเออเหอ
เงินสดเงินสด
เด็กดีบอกแม่ย่านะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เกลือ
อ้าวใครมาบ้างแล้วเนี่ยใครวันเนี้ยเฮ้ยกินใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยมีอะไรกินบ้างวันเนี้ยเออ
แค่
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
อย่าอย่าเลยอย่าอย่าถ่ายหัวเหม่ง
ว้าวเด็กน้อยที่ไหนมาเนี่ย
อย่านะหัวเหม่งหัวเหม่งอยู่
เด็กน้อยที่ไหนมาโอเคจ้ะอ่ะ
อ่า
อ่ะ จ้ะ
เด็กน้อย
เด็กน้อย
อืมหนูต้องกราบคุณพ่อด้วยสิคะเมื่อคุณพ่อก็อยู่ตอนหนูคลอดไง เห็นปะ
เหรอ ทำไมโอ้ยกลับจุกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นว่ะ
ไม่แตก เล่า เทมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเหอะโอ้ กาเป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ
มันแก้มพ่อทีนึง
เป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ เออเหอะไหนเป็นเด็กดีหอมแก้มครั้งหนึ่ง
พรุ่งนี้ส่วนเกี่ยวข้อง
หอมแก้มพ่อหน่อยเออ
โอ้
เทไหม
ย
พี่เลไม่ได้มากินเค้ก
ยังอ้ว จะกิน
อันนี้ของพี่เล
เทไหมเลยว่ามันเทแล้วโค้ง
ทำใส่งาน
เดี๋ยวพี่เลมานะคะ อ่ะเอาวิดีโอไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่พ่อไปดูพี่เลก่อนนะ ค่ะรีบมาเลยกลัวไม่ทัน
โอ้ยหนัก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 
Happy birthday to you
ไป
เฮ้ยฟันมันเหรอไม่หายว่ะ
<laughs>